เดี๋ยวจะไปวิ่งแล้ว หรือกำลังหารองเท้าดีๆอยู่ เดี๋ยวได้แล้วจะไปแน่ ผมว่าเราน่าจะเคยได้ยินประโยคทำนองนี้บ่อยๆนะครับ จากเพื่อนๆ หรือบางทีก็อาจจะเคยพูดกับตัวเองในใจ
น่าจะเคยกันทุกคนนะคะ
ใช่ครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกแนวคิดจากบทความของคุณ AooRun ที่ตั้งชื่อได้แบบว่าตรงใจมากทำไงให้เริ่มวิ่งได้สักที ซึ่งภารกิจของเราวันนี้ก็คือ การมาขยี้คำแนะนำที่ฟังดูเผินๆ แล้วอาจจะสวนกระแสความเชื่อทั่วไปนิดหน่อย ที่ว่าการเริ่มต้นที่ดีที่สุด อาจจะไม่ใช่การเตรียมตัวให้พร้อมที่สุด แต่คือการยังไม่ต้องทำอะไรเลยต่างหากครับ
โอ้โห ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ มันคือกับดักคลาสสิกเลยนะที่เรียกว่า the readiness trap หรือกับดักของความพร้อม
กับดักของความพร้อม
ใช่ค่ะ มันแยบยลมาก เพราะมันทำให้เรารู้สึกเหมือนกำลังทำอะไรที่มีประโยชน์อยู่ การนั่งถ่ายมือถือดูรีวิวรองเท้าวิ่งเป็นชั่วโมงชั่วโมง การหารุ่นนาฬิกาที่แบบเทพที่สุด คือมันคือการผัดวันประกันพรุ่งที่ปลอมตัวมาในคราบของการเตรียมตัวอย่างดีนั่นเองค่ะ
โอ้โห ชอบคำนี้มากเลยครับ การผัดวันประกันพรุ่งที่ปลอมตัวมา เพราะมันจริงมาก คือเรารู้สึกดีกับตัวเองนะ ว่าเรากำลังหาข้อมูลอยู่
ใช่ค่ะ
ทั้งที่จริงแล้วเราแค่ยังไม่ได้เริ่ม โอเค งั้นเรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่าครับ ในบทความนี้มีคำแนะนำที่ผมอ่านตอนแรกแล้วต้องแบบขมวดคิ้วเลย เขาบอกว่าให้ลืมเรื่องวิ่งไปก่อนเลยในตอนแรก
ฮะ ลืมไปเลยเหรอคะ ไม่ใช่ให้เริ่มวิ่งช้าๆ หรืออะไรแบบนั้นเหรอคะ
ไม่ใช่เลยครับ เขาบอกว่าขั้นตอนที่ 1 คือแค่ลองตื่นให้เช้ากว่าเดิมสักวันหนึ่ง แล้วก็พาตัวเองไปที่สวนสาธารณะใกล้บ้าน แค่นั้นเลย
แค่นั้นจริงๆเหรอคะ
ครับ ไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรทั้งสิ้น ไม่ต้องมีรองเท้าวิ่งคู่ใหม่ ไม่ต้องมีนาฬิกาจับเวลา ไม่ต้องมีชุดรัดกล้ามเนื้อเท่ๆ เขาบรรยายภาพไว้ชัดมากว่า แค่ไปเดินเล่น เดินเตร็ดเตร่รับบรรยากาศตอนเช้า ดูพระอาทิตย์ขึ้น มองดูคนอื่นเขาวิ่งกันไปก่อน รับลม ชมต้นไม้ หรืออาจจะจบด้วยการไปหาของกินอร่อยๆที่ตลาดก่อนกลับบ้าน เอาแค่นั้นจริง ๆ
อ๋อ พอฟังแบบนี้แล้วเข้าใจเลยค่ะ ในทางพฤติกรรมศาสตร์เนี่ย นี่คือกลยุทธ์ที่เรียกว่าการลดกำแพงทางใจหรือ lowering the barrier ให้มันต่ำที่สุดจนแทบจะไม่มีอะไรให้ต้องข้ามเลย คือสมองเรานะคะ มันเกลียดความล้มเหลว ถ้าเราตั้งเป้าว่าพรุ่งนี้จะวิ่ง 5 กิโลเมตร มันจะมีความกลัวซ่อนอยู่ลึกๆว่า ถ้าทำไม่ได้ล่ะ
อืม
เราจะรู้สึกแย่กับตัวเอง แต่ถ้าเป้าหมายคือ พรุ่งนี้จะไปเดินเล่นที่สวนแล้วอาจจะซื้อปาท่องโก๋กิน โอกาสล้มเหลวมันเป็นศูนย์เลยนะคะ ใครๆก็ทำได้
จริงด้วยครับ พอเป้ามันง่ายขนาดนั้น ข้ออ้างมันก็หายไปหมดเลยนะ ในบทความเขาก็เล่าจากประสบการณ์ตรงเลยว่า เขาเคยเป็นพนักงานออฟฟิศมาก่อน เข้าใจหัวอกคนเมืองที่ต้องฝ่ารถติดเช้าเย็นดีว่ามันบั่นทอนจิตใจขนาดไหน เขาเลยเสนอว่าการไปสวนตอนเช้านี่แหละ เป็นทางเลือกที่ดีกว่าการไปนั่งดื่มเบียร์หลังเลิกงานด้วยซ้ำ
อืม
เพราะมันเหมือนเป็นการชาร์จพลังให้จิตใจจริง
จริงค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นที่ซ่อนอยู่ในคำแนะนำนี้นะคะ คือการสร้างความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมก่อนที่จะเริ่มกิจกรรมจริงๆ
ๆ อ่าฮะ
มันคือการทำให้สมองของเราเชื่อมโยงสวนสาธารณะตอนเช้ากับความรู้สึกดีๆ ก่อน ไม่ใช่เชื่อมโยงกับความเหนื่อยหรือความพยายาม พอบรรยากาศมันค่อยๆ ซึมซับเข้าไปในใจเราเรื่อยๆ เนี่ย การเปลี่ยนจากเดินเป็นวิ่งในวันข้างหน้ามันจะรู้สึกเป็นธรรมชาติมากขึ้น
เหมือนมันลดแรงต้านลงไปเยอะเลย
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นการต่อยอดจากสิ่งที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว ไม่ใช่การเริ่มทำอะไรใหม่ที่น่ากลัว
พอพูดถึงการไปเดินเล่นตัวเปล่าๆ มันก็ทำให้ผมนึกถึงอีกประเด็นที่บทความนี้พูดไว้นะครับ คือเรื่องของคนกลุ่มที่อยู่ตรงกันข้ามเลย
พวกที่จัดเต็ม
ใช่ครับ พวกที่จัดเต็มเรื่องอุปกรณ์ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มวิ่งจริงจังด้วยซ้ำไป ซึ่งในบทความก็ชี้เลยว่าทำไมการเตรียมตัวมากเกินไปถึงอาจจะไม่ใช่เรื่องดี
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันดูขัดกับสามัญสำนึกนะ ปกติเราคิดว่าเตรียมตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่เหตุผลที่เขาให้ไว้มันน่าคิดตามมาก เขาบอกว่าการที่เราไปทุ่มเทหาอุปกรณ์ทุกอย่างให้พร้อมก่อนวิ่งจริงเนี่ย มันจะสร้างความคาดหวัง และความกดดันให้ตัวเองโดยไม่รู้ตัว พอถึงวันที่ต้องลงสนามจริง ๆ เราอาจจะมัวแต่พะวงกับของใหม่ๆ ที่อยู่บนตัวเรา จนไม่รู้จะจัดการกับมันยังไง
อ๋อ
ไหนจะกังวลว่ารองเท้าใหม่จะกัดไหม จะปรับนาฬิกาให้จับ GPS ยังไงดี แล้วหูฟังบลูทูธนี่มันเชื่อมต่อยังไงนะ
กลายเป็นว่าโฟกัสมันเปลี่ยนไปเลย จากการรับรู้ความรู้สึกของร่างกายตัวเองตอนวิ่ง ไปการจัดการกับเทคโนโลยีรอบตัวแทน
ใช่เลย และผมชอบการเปรียบเทียบในบทความนี้มาก เขาบอกว่ามันเหมือนการขับรถคันใหม่ครั้งแรก ที่พอเข้าไปนั่งแล้วก็เจอแต่ปุ่มเยอะแยะเต็มคอนโซลไปหมดจนลนลานไปหมด
<laughs> หัวเราะเห็นภาพเลยค่ะ
ไม่รู้ว่าปุ่มไหนใช้ทำอะไร สุดท้ายก็เลยไม่ได้โฟกัสกับการขับรถจริง ๆ มัวแต่เกรงกับอุปกรณ์รอบตัวจนขับไม่เป็นธรรมชาติ
ไป การมีอุปกรณ์เยอะเกินไปในตอนแรก มันเปลี่ยนประสบการณ์ของการวิ่งให้กลายเป็นโปรเจกต์ที่ต้องจัดการ
อือหือ
ซึ่งมันลดทอนความสุขที่ควรจะได้รับจากกิจกรรมนั้นๆ ไปเยอะเลย ในบทความเขาใช้คำว่า การวิ่งที่บริสุทธิ์จริง ๆ มันก็มีแค่ตัวกับใจเราเท่านั้นเอง
ตัวกับใจ
ค่ะ อุปกรณ์ต่างๆ มันเป็นเหมือนเปลือกที่เราเอามาฉาบเคลือบมันทีหลัง จนบางทีเราเองนั่นแหละที่สับสนกับเป้าหมายที่แท้จริงว่าเราจะไปวิ่งเพื่อสุขภาพ หรือเราจะไปทดลองอุปกรณ์กันแน่
แล้วมันก็อาจจะทำให้ท้อได้ง่ายๆด้วยนะครับ พอใช้ของพวกนั้นไม่คล่อง ก็รู้สึกว่า โหการวิ่งมันยุ่งยากจังเลย
ใช่
ทั้งที่แก่นของมันง่ายนิดเดียว
แต่ถ้าจะให้มองอีกมุมหนึ่งอะนะคะ เพื่อให้การสนทนามีหลายมิติขึ้น ก็ต้องยอมรับว่าสำหรับบางคน การมีรองเท้าวิ่งสวยๆ หรือนาฬิกาเท่ๆ มันก็เป็นแรงจูงใจชั้นดีที่ทำให้เขาอยากออกไปวิ่งจริง ๆ เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
มันอาจจะเป็นดาบสองคมค่ะ
หมายความว่ายังไงครับ ดาบสองคม
คือมันอาจจะเป็นตัวจุดประกายที่ดีในตอนแรก แต่ถ้าเรายึดติดกับมันมากเกินไป มันก็จะกลายเป็นกับดักอย่างที่ว่ามา คือถ้าวันไหนลืมนาฬิกาหรือรองเท้าคู่โปรดเปียกฝน แล้วเรารู้สึกว่า งั้นวันนี้ไม่วิ่งดีกว่า นั่นแปลว่าแรงจูงใจของเรามันไปผูกติดอยู่กับวัตถุภายนอก ไม่ได้มาจากความสุขที่เกิดจากการวิ่งจริง
อืม เข้าใจเลย
ๆ ซึ่งนั่นเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีในระยะยาวค่ะ
เข้าใจเลยครับ ประเด็นเรื่องอุปกรณ์นี้สำคัญมากจริง ๆ แล้วคำถามที่ตามมาทันทีก็คือ แล้วตกลงเราควรจะมีมันเมื่อไหร่ล่ะ ซึ่งในบทความก็เล่าจากประสบการณ์ของผู้เขียนเองเลยว่า เขาวิ่งมาเกือบปีกว่าจะมีนาฬิกาอัจฉริยะหรือ Smart Watch เรือนแรก
เกือบปีเลยเหรอคะ ในยุคนี้ที่คนส่วนใหญ่แทบจะซื้อนาฬิกาก่อนซื้อรองเท้าวิ่งซะอีก <laughs> ถือว่าสวนกระแสมาก
ใช่ครับ เกือบปีเลย ในช่วงแรก ๆ เขาบอกว่าใช้แค่รองเท้าผ้าใบคามานาที่ใส่ไปเที่ยวนี่แหละ กับเสื้อยืดกางเกงขาสั้นที่หาซื้อได้ในราคาถูกที่สุด
ๆ อืม
เขาบอกว่าให้รอจนกระทั่งเรารู้สึกว่ารักการวิ่งเข้าแล้วจริง ๆ เรารู้แล้วว่านี่คือกิจกรรมที่เราจะทำมันไปเรื่อย ๆ แน่นอน ถึงตอนนั้นค่อยเริ่มหาของมาเสริมทีละอย่าง
ค่อยๆ เพิ่มไปทีละชิ้น
ใช่ครับ จะเริ่มจากรองเท้าดีๆ ก่อน เพราะสำคัญที่สุด แล้วค่อยเป็นนาฬิกาหรือเสื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดีก็ยังไม่สายเลย
นี่คือกระบวนการสร้างพฤติกรรมที่ยั่งยืนที่สมบูรณ์แบบมากเลยค่ะ มันคือการสร้างแรงจูงใจจากภายใน หรือ intrinsic motivation ให้แข็งแกร่งก่อน
ครับ
เมื่อเรารักการวิ่งเพราะตัวกิจกรรมของมันเองจริง ๆ ไม่ใช่เพราะอุปกรณ์สวยๆ หรือเพราะอยากโพสต์สถิติลงโซเชียลมีเดีย แล้วค่อยหาเครื่องมือภายนอกมาสนับสนุนที่หลัง แรงจูงใจนั้นจะคงอยู่ได้นานกว่ามาก
อืม
มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีนาฬิการุ่นล่าสุดหรือเปล่า แต่มันขึ้นอยู่กับความรู้สึกดีๆ ที่เราได้จากการพาตัวเองออกไปสัมผัสอากาศข้างนอก
แถมผู้เขียนยังให้แง่คิดที่น่าสนใจด้วยว่า ไม่ต้องรีบเลย เพราะของพวกนี้มีเต็มตลาดไปหมด ยิ่งเรารอก็ยิ่งจะมีของใหม่ๆ เทคโนโลยีดีๆ ดีไซน์สวยๆ แถมราคาอาจจะดีกว่าเดิมออกมาเรื่อย
จริงค่ะ
ๆ การที่เราไม่ได้เอาเวลาและความสนใจไปทุ่มกับข้าวของพวกนี้แต่แรก ถือเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำเพราะมันเยอะจนเราอาจจะงงเองได้
แล้วมันยังทำให้เราเข้าใจความต้องการที่แท้จริงของตัวเองก่อนซื้อด้วยนะคะ
อ๋อ ยังไงครับ
แทนที่จะซื้อตามกระแส หรือซื้อเพราะการตลาดบอกว่าต้องมี เราจะซื้อเพราะเรารู้แล้วว่าเราต้องการสิ่งนี้จริง ๆ เช่น วิ่งมาสักพักแล้วรู้สึกเจ็บเข่าเลยเริ่มมองหารองเท้าที่ support ดีขึ้น
ครับ
หรือวิ่งแล้วอยากรู้ pace ของตัวเองเพื่อพัฒนาการวิ่ง เลยเริ่มมองหานาฬิกา การซื้อแบบนี้มันมาจากการใช้งานจริง ไม่ใช่การซื้อตามความอยาก
มาถึงตรงนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่า การเริ่มต้นที่ดีอาจจะไม่ใช่การเตรียมตัวให้พร้อมที่สุด แต่คือการลดกำแพงให้ต่ำที่สุด แล้วค่อยๆ สร้างนิสัยจากความรู้สึกดีๆ แต่ก็ยังมีคำถามสำคัญที่ค้างคาใจหลาย ๆ คนอยู่ครับว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเราพร้อมที่จะเริ่มแล้วจริง ๆ ซึ่งผู้เขียนก็ได้ให้ประโยคเด็ดที่ผมว่าเป็นหัวใจของบทความนี้เลยครับ เขาบอกว่าที่เรารู้สึกไม่พร้อมสักที อาจเป็นเพราะความพร้อมไม่ใช่ความรู้สึก แต่มันคือการตัดสินใจ
โอ้โห ขอเบรกตรงนี้แป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
ประโยคนี้มันเปลี่ยนเกมเลยนะ มันทรงพลังมาก เพราะมันคือการดึงอำนาจในการควบคุมกลับมาที่เราทันทีเลย ลองมาขยี้ประโยคนี้กันหน่อยดีกว่าคำว่าความรู้สึกมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะคะ
ครับ
มันเป็นสภาวะที่เกิดขึ้นกับเรา เรารู้สึกเหนื่อย เรารู้สึกขี้เกียจ เรารู้สึกไม่พร้อม การรอความรู้สึกพร้อม มันเลยเป็นการรอคอยแบบลมๆแล้งๆ เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ หรือจะมาไหม
เหมือนรอให้ลมพัดมาถูกทิศทางก่อนค่อยออกเรือ ซึ่งอาจจะไม่ได้ออกเลย
ถูกต้องค่ะ แต่คำว่าการตัดสินใจมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้100%
อืม
มันเป็นการกระทำที่เราเลือกที่จะทำ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอารมณ์ณตอนนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับดินฟ้าอากาศ หรืออุปกรณ์ที่เรามี แต่มันขึ้นอยู่กับเจตนารมณ์ของเราล้วนๆ การเปลี่ยนมุมมองแค่นี้ มันเปลี่ยนเราจากผู้ตั้งรับที่รอโชคชะตาให้กลายเป็นผู้เล่นที่กำหนดเกมของตัวเอง
มันเปลี่ยนคำถามในหัวเราไปเลยนะ จากเดิมที่ตื่นเช้ามาแล้วถามตัวเองว่า วันนี้รู้สึกอยากวิ่งไหม
โอ้โหใช่
ซึ่งคำตอบส่วนใหญ่มักจะเป็นไม่
โอ้โหใช่
ไปเป็นคำถามใหม่ที่ว่า วันนี้เราตัดสินใจจะไปหรือเปล่า
ใช่
ซึ่งคำถามหลังนี้คำตอบมันขึ้นอยู่กับเราคนเดียวเท่านั้น ไม่มีใครมาบังคับ ไม่มีอะไรมาเป็นข้ออ้างได้อีก
ใช่เลยค่ะ มันคือการยอมรับความจริงว่า ความรู้สึกขี้เกียจ ความรู้สึกไม่อยากทำ มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ เราไม่ต้องรอให้ความรู้สึกพวกนี้หายไปก่อนถึงจะลงมือทำได้
อืม
เราแค่ตัดสินใจที่จะทำมันทั้งๆที่ยังรู้สึกแบบนั้นอยู่นั่นแหละ แล้วเดี๋ยวพอได้เริ่มทำไปแล้ว ความรู้สึกดีๆ มันจะตามมาเองทีหลัง
และเพื่อเป็นการตอกย้ำแนวคิดนี้ให้แข็งแรงขึ้นไปอีกนะครับ ผู้เขียนก็ได้ฝากประโยคให้กำลังใจสุดท้ายที่ผมว่าคมและเอาไปปรับใช้ได้กับทุกเรื่องเลย เขาบอกว่าให้มันได้เริ่มก่อน ค่อยทำให้ดีทีหลังได้
เป็นการปลดล็อกที่สมบูรณ์แบบเลยค่ะ เพราะอีกหนึ่งอุปสรรคใหญ่ที่ทำให้คนไม่กล้าเริ่มทำอะไรใหม่ ๆ ก็คือ ความกลัวว่าจะทำได้ไม่ดีพอ
จริงครับ
กลัวว่าจะดูไม่เป็นมืออาชีพ กลัวจะวิ่งช้ากว่าคนอื่น กลัวจะดูตลก แต่ประโยคนี้บอกเราว่า ไม่เป็นไรเลยที่จะเริ่มต้นแบบงูงูปลาปลาไม่เป็นไรเลยที่จะวิ่งวิ่งเดินเดินในช่วงแรก ขอแค่ให้ได้ตัดสินใจและเริ่มออกไปทำก่อน แล้วความชำนาญความเก่งมันเป็นสิ่งที่สร้างกันทีหลังได้เสมอ
สรุปภาพรวมจากการเจาะลึกบทความของคุณ AooRun ในวันนี้ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือ การจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ที่ดูเหมือนจะยากอย่างการวิ่ง บางทีวิธีที่ดีที่สุดคือการทำลายกำแพงให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้ แค่พาตัวเองไปอยู่ในบรรยากาศดีๆ โดยต้องไม่ตั้งเป้าหมายอะไรเลยด้วยซ้ำมันคือการเปลี่ยนโฟกัสจากการรอความรู้สึกว่าพร้อม
ค่ะ
มาเป็นการตัดสินใจที่จะเริ่มแค่นั้นเอง
ใช่เลยค่ะ และสิ่งที่อยากจะทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันต่อยอดก็คือ บทความนี้พูดถึงการวิ่งก็จริง แต่หลักการที่เราคุยกันมาทั้งหมด ทั้งเรื่องกับดักของความพร้อม การแยกแก่นแท้ของกิจกรรมออกจากอุปกรณ์เสริม หรือแนวคิดเริ่มก่อน ค่อยทำให้ดีทีหลังเนี่ย เราสามารถนำไปปรับใช้กับทักษะหรือเป้าหมายอื่น ๆ ในชีวิตที่เราผัดวันประกันพรุ่งมาตลอดได้อย่างไรบ้าง
น่าคิดมากเลยครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ลองนึกถึงการเรียนภาษาใหม่ดูสิคะ หลายคนติดกับดักว่าต้องมีแอปพลิเคชันที่ดีที่สุด ต้องซื้อคอร์สออนไลน์ที่แพงที่สุด ต้องมีหนังสือครบทุกเล่มก่อนถึงจะเริ่มได้
อ๋อ
ส่วนของการเรียนภาษาอาจจะเป็นแค่การเปลี่ยนเมนูในโทรศัพท์เป็นภาษานั้น
ครับ
หรือลองฟังเพลงภาษานั้นๆวันละเพลงโดยยังไม่ต้องเข้าใจความหมายก็ได้
หรืออย่างการเริ่มเขียนหนังสือที่หลายคนรอให้มีพล็อตเรื่องที่สมบูรณ์แบบก่อน
ถูกต้องค่ะ นั่นคือการรอความรู้สึกพร้อมที่อาจไม่มาถึง แต่การตัดสินใจที่จะเริ่ม อาจจะเป็นแค่การเปิดไฟล์เอกสารขึ้นมา แล้วเขียนบันทึกอะไรก็ได้วันละหนึ่งย่อหน้า
ให้มันได้เริ่ม
ใช่ค่ะ ให้มันได้เริ่มก่อน ดังนั้นโจทย์ทิ้งท้ายสำหรับทุกคนที่ฟังอยู่ก็คือ ลองถามตัวเองดูว่ามีเป้าหมายอะไรในชีวิตที่ค้างคาอยู่บ้าง แล้วอะไรคือการไปสวนสาธารณะของเป้าหมายนั้น อะไรคือด่านแรกที่ง่ายที่สุดที่เราสามารถตัดสินใจลงมือทำได้เลยในวันพรุ่งนี้ โดยที่ยังไม่ต้องคาดหวังอะไรกับมันเลยค่ะ